ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม EAFC24 และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up คนแรกก่อนเลยครับ ประเดิมคนแรกก่อนเลยครับ เตอร์เติลซ่าครับ พี่มาแล้วครับเตอร์เติลซ่า ขอให้โชคดีครับ ประเดิมคนแรกโชโดอ้วนเลย เด็กมันจะได้ร้องๆไป ดินยงดินโยไป ขอให้โชคดีครับ มาว่ะเย็ดเค มาว่ะไอ้เหี้ย เย็ดไอ้เหี้ยได้ลีนีเกอร์คี้ครับไอ้เหี้ย ลีนีเกอร์ขี้ครับ ลีนีเกอร์ขี้เหี้ย มาครับจอร์จเย็นครับเฮงเฮงเหรอจอร์จเย็น จัดไปครับ จัดไป มาหน่อยเว้ยจอร์จเย็นจอร์จเย็นเย็ดเค เฮีย ได้บัตรโยก ได้บัตรเทนส่งแรงไอ้เหี้ยขอบคุณครับครับอันนี้ของอนุชานะ ขอให้โชคดีครับอนุชาขอให้โชคดีครับ จัดไป เอ้ยเฮีย ได้เนต้าสไลด์ชอง <laughs> มันไร้ค่าไร้ความหมายครับเนี่ย มาครับน้องมอส มาว่ะน้องมอส เย้ชาวบ้านล้วน ขอบคุณครับน้องมอสขอบคุณครับ ไอ้เหี้ยขอบคุณครับพี่คุย เยเคโชโรดี้คาวฮานแล้วก็ฟาบินโยว่ะสูตรใหม่ครับโชโรดี้คาวฮานแล้วก็ฟาบินโยแพ็คครับ อย่าเคโชว์เก็บด้วยว่ะโชว์เก็บโชว์เก็บโชว์เย้ ไอ้เหี้ย มันแพ็กกาชาอีทเลียวครับไอ้เหี้ย แพ็กกาชาครับ แพ็กกาชาเมื่อกี้เกี่ยวตัวเลย กราฟฟิตี้มาครับ จัดไปครับกราฟฟิตี้จัดไป จัดไป เอาหน่อยเว้ยกราฟฟิตี้สตอยขอบเหรอ ก็ไม่แย่นะ พอดีคำครับพอดีคำ ก็ไม่แย่นะ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ แย่ปะวะ มาวะ มาร์คเอ้ยไอ้เหี้ยเรทดีครับได้แคมเบลแข็งแกร่งไอ้เหี้ยตัวนี้ของดีครับผมแนะนำเลย ใครไม่แนะนำผมก็ไม่แนะนำเหมือนกัน <laughs> ขอบคุณครับ แบงค์จะไป เอ้ยเหี้ยได้มุลเลอร์ชาวบ้านครับไอ้เหี้ยพี่เกริกชาวบ้านไอ้เหี้ยขอบคุณครับ ยังไงเขารออยู่แล้วครับเนื้อคู่ไม่แคล้วกันหรอกครับ เดี๋ยวเคโชว์เขย่าแรงว่ะ โชว์เขย่าแรงว่ะ เอ้ยเฮียได้ปรินซ์ ได้ปรินซ์ ครับธัญธรเยเคเขย่าเยเคเขย่าเยเคเขย่าว่ะไอ้เหี้ยเขย่าหนักครับเขย่าหนักเยเคเขย่าหนักแพ็คเขย่าหนักแพ็ค ชาวบ้าน รวมพลคนชาวบ้านไอ้เหี้ย เขย่าหนักไอ้เหี้ย เยเคโชว์สลับเยเคโชว์สลับและเขย่า เยเคโชว์สลับและเขย่าโชว์สลับและเขย่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ดินโยรออยู่ในแพ็คจัดไป มาวะ เอ้ยเฮียนี่มัน เป็นแฟนเนเธอร์แลนด์ใช่ไหม ยินดีด้วยครับเรทดีครับแฟนเนเธอร์แลนด์นะเฮียขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ใช่เหรอดูดบอลทอง3ตัว ไปครับ มาวะเฮียโชว์ตัวทองครับ โชว์ตัวทอง เอ้ยก็ยังดีนะคาฟูทันเดอร์ครับดีอยู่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 แพงแพงแพงตัวเป็นล้านครับไอ้เหี้ยขอบคุณครับเรทดีเรทดี จัดไปครับจัดไป จัดไป เอ้ยเฮีย ทั้งหาทั้งจี้เฮียขอบคุณครับ ได้เด็กเฮีย ไป จัดไปครับได้เด็กเฮีย เด็กเฮียได้เด็กเฮียเขย่า2ทีแล้วเปิดว่ะ เจนเขย่า2ทีแล้วเปิดได้บูตาเกโยครับ พอดีคำพอดีคำไม่เหี้ย พอดีคำ มาครับมากะเลวกะลาดจัดไปครับ ไป กะเลวกะลาด เอ้ยเฮียได้เขียว3ใบเลยครับ กากทุกตัว เอาใครไปเลือกเอาแล้วกันครับไอ้ตรงทองนะจัดไปครับเคนแซบ มาแน่ว่ะเคนแซบ เอ็ดเค เอ้ยเฮีย เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไอ้เหี้ยกูว่าใช้งานไม่ได้แล้วสักตัวยุคนี้ไปครับโคลีแดดจัดไป เอ้ยได้คาฟูชาวบ้านอย่างน้อยไม่ซ้ำนะ อย่างน้อยก็ยังไม่ซ้ำครับก็โอเคตัว6-7 แสนครับขอบคุณครับ ตัว6-7 แสนอย่างน้อยก็เอาไว้เลือกใช้งานครับผม โคลีแดด มาครับจานหญิงมา ใครวะเนี่ย อะไรวะ นานูโรนันโดวิเอล่าอีริกเซน คืออะไรวะจาน งงว่ะไม่เข้าใจครับ เปเล่กับโรนัลดินโญ่ ได้อยู่ไออูเซอร์บริโย ไอ้ข้างหลังไม่ค่อยได้ว่าอูเซอร์บริโยแต่โรนัลดินโญ่เนี่ยได้ครับ อะไรนะยาชินได้อยู่ไอ้แต่ ไออูเซบริโยข้างหลัง <laughs> ผมชอบโรนาดิมโยเนี่ย ชอบผ่านถูกใจถูกใจไอ้เหี้ย ถูกใจถูกใจ โลนาดรีมโย จัดไป สายฟ้าจัดไป จัดไป มาวะสายฟ้า เยสได้ลาอูเขียวว่ะเฮ้ยเลดดีครับเลดดีเฮีย เลดดีครับเลดดีลาอูเขียวเฮียเลดดีครับ ดีดีเอาตัวนี้แหละครับ เย็นเก้โชว์สลับรัวเย็นเก้เปดี้เคนมัวซัวรัวเต่งไม่หมดเย็นเก้เอาไปไป ไป นี่แหละมึงดูบอลเถื่อนในสัตว์ขอบคุณครับ อ๋อเหี้ยชาวบ้าน88ไป3ตัววันนี้ของน้องบอสครับ จัดไปครับน้องบอสจัดไป น้องบอส จัดไปเยเคบาเลซี่โอเว่นและเอโต้ซัมนี่ซ้ำเทรดได้ปะวะ ไอ้เหี้ยกูว่าเทรดไม่ได้แน่เลยว่ะไอ้เหี้ยขอบคุณครับ กูว่าเทรดไม่ได้แน่เลยว่ะเดาอะนะวันนี้แหละมีดวงแน่เว้ย ครับ มา เอ้ยเฮียทำไมวันนี้ริวาโดมันออกบ่อยจังวะเฮียขอบคุณครับ <laughs> ร่ำรวยเงินทองแน่นอนครับน้อง มาวะ เย้ไอ้เฮียได้เน็ตเวท ขอบคุณครับมาครับอันนี้ของน้องกายครับจัดไปน้องกายโชว์ rate ดีหน่อยเว้ย โชว์ rate ดีหน่อย ไอ้เฮียริวาโดออกบ่อยมากเลยว่ะยาชินซ้ำอีก เอ้ยแต่ริวาโดออกบ่อยมากเลยครับ ริวาโดชาวบ้านนะพูดถึงริวาโดชาวบ้านนะครับ จัดไปครับเกมส้นตีนจัดไป เกมส้นตีนเกมโอ้บัตเทครับ rate ดีครับ rate ดีเฮียว้าว rate ดีครับ rate ดีเฮีย rate ดีครับ rate ดีขอบคุณครับเกมไม่ส้นตีนแล้วนะ มาครับจุนสือเฮ้ยจุนสือโชว์ rate ดีหน่อยเว้ย จัดไป จุนสือ เอ้ยเฮีย ขอบคุณครับ <laughs> เอเคเขย่าอ่ะ เอเคเขย่าแบบไม่ยอมแพ้ด้วยนะ เขย่าอ่ะ เอ้ยเฮีย rate ดีอีกแล้วครับยูเซ แต่มียูเซเซนจูหรือยัง ถ้ายังไม่มีก็ถือว่า rate ดีนะแต่ถ้ามีแล้วก็เสียใจด้วยครับ <laughs> ขอบคุณครับ จัดไปครับภูระเนตร เยเคเขย่าอ่ะไอ้เหี้ยเขย่า3ทีครับ ผมไม่ช่วยเหี้ยเลยหรอก <laughs> เอาอีก3ที ไง6ทีจากคุณบูรเนตรครับ6ทีเอ้ยก็พอได้นะ คาร์ลอสพอได้อยู่ครับพอได้อยู่ พอได้อยู่พอได้อยู่คาร์ลอสขอบคุณครับ มีราคาอยู่มีราคาอยู่โรเบโตคาร์ลอสอันนี้ของโอบามาวะ จัดไปครับโอบามาขอให้โชคดีว่ะโอบามา มาวะโอบามา เย้ไอ้เหี้ยได้พี่เกลิกครับไอ้เหี้ยได้พี่เกลิกซันเดอร์ครับไอ้เหี้ย rate ดีครับ rate ดี มาครับน้ำเมือก จัดไปแต่เอาสมิธที่วายออกได้นะขายเอาตังค์นะ ไปครับ จัดไปน้ำเมือก น้ำเมือก เอ้ยด็อกบาเขียวก็แพงอยู่นะด็อกบาเขียวแพงครับเกือบล้านอ่ะผมจำได้ด็อกบาเขียวแพงครับริเบอรี่ก็แพง แต่ด็อกบาเขียวคงแพงกว่าแหละ <laughs> ขอบคุณครับ เคโชชาวฮันโลกูอ่ะสงสัยอยากได้ดินโยครับเพราะผมจำได้ตอนคนที่เปิดเขาเปิดได้ดินโยเขาก็โชว์ชาวฮันโลกูครับ มาหน่อยเว้ย คาวา นี่ไงมึงเอโต้ก็ไม่แย่นะก็มีราคาครับไอ้ เอโต้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยเงินทอง เอ๋ยได้เฟอร์ดินานด์ครับ โอเคอยู่ครับ rate ดีครับ rate ดี rate ดี rate ดี หรือจะเอาอาบิลี่ก็ได้แล้วแต่ครับ เลือกตัวที่จะใช้เถอะ เห็นโดอ้วน ทุกคนอยากเห็นโดอ้วน ผมก็อยากเห็นโดอ้วนเหมือนกันครับ พี่หลีจัดให้หน่อย จัดไปครับพี่หลี จัดไป มาว่ะพี่หลี อีเก้มีค้างเล็กๆด้วย เอ้ยเฮียปรินซ์ ปรินซ์ อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า